นี่ค่ะ ตัวนี้เลยดังมากๆเลยค่ะใน Facebook ยาหม่องสมุนไพรตราพญาดำนะคะ เจ้าแรกเจ้าเดียวที่มีทะเบียนยาถูกต้องค่ะอ่าสำหรับคุณพี่ท่านไหนนะคะ ที่มีปัญหาปวดเอว ปวดหลัง ปวดข้อ ปวดเข่า ปวดรุมาตอยด์และก็เป็น เส้นเลือดขอดเส้นเลือดตีบ น้องแนะนำเลยค่ะคุณพี่ ตัวนี้ช่วยคุณพี่ได้อย่างแน่นอน ยาหม่องสมุนไพรตราพญาดำค่ะ เนื้อสมุนไพรเข้มข้นมีส่วนผสมของสมุนไพรถึงสิบชนิดนะคะ และตอนนี้ค่ะยังมีโปรคุ้มๆคุณพี่นะคะหนึ่งขวดสามร้อยเก้าสิบบาท ส่งฟรีปลายทางยังไม่พอค่ะ มีแถมนะคะ มีของแถมค่ะ เป็นแผ่นแปะลดอาการปวดตัวนี้นะคะ แถมไปให้เลยค่ะ ฟรีฟรีแปดแผ่น หนึ่งกล่องมีทั้งหมดแปดแผ่น คุณพี่ทายาหม่องพญาดำลงไปนะคะ แล้วทาทับอ่าแล้วก็ติดทับด้วยแผ่นแปะลดอาการปวด รับรองค่ะว่าออกฤทธิ์เย็นออกฤทธิ์นานถึงสามเท่า นอนหลับสบาย คลายปวดแน่นอนค่ะ โปรโมชั่นพิเศษส่งฟรีนะคะ คลิกลิงก์ได้เลยค่ะ คลิกลิงก์นี้ หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ